วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ บ้านแสงโสมค่ะ
มีแอมผมไปซื้อของมาแป๊บเดียวมีแอมกินอะไรเนี่ยไม่เรียกไง
กล้วยหน้าผากินยากนะตัวเอง จะบอกว่าไปมาหลายตลาดไม่เคยเจอเหมือนกัน อืม
อร่อย
อร่อย
ใช่ไหมหมูเปื่อย
เปื่อยเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
พบกับพี่แอมนะคะ ในรายการเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ บ้านแสงโสมค่ะ เราอยู่ตลาดนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพค่ะอำเภอบางปะอินนะคะ อยู่ที่จังหวัด
อยุธยาครับผม
อยุธยาค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีพิธีกรร่วมของเราเลย
แขกพิเชิญเอ้ยแขกรับเชิญพิเศษถาวรครับผม
นี่ <laughs> น้องริวนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องริวของเราเนี่ยจะมาช่วยกันชิมเลยว่าที่เวลาเราพามาตามตลาดเนี่ยมีอะไรเด็ดอะไรโดนอะไรอร่อยนะคะพี่แอมกับน้องริวจะพาทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่เราแอบเด็กมา เพราะว่าอันนี้เป็นขนมหวานก็คือเขาเรียกอะไรนะ ขนมถ้วยเขาทำแบบว่าสดๆเลยนะ นี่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 เขาทำสดๆแล้วก็กินได้เลยอุ่นๆร้อนๆเลยตรงนี้เลย จะบอกว่าเราจะมาแอบชิมกัน ระหว่างที่เด็กน้อยหายไป หายไปไหน ไม่รู้แอบไปช้อปปิ้งอะไรก็ไม่รู้ เราจะกินแล้วนะ เราจะไม่รอเด็กเนาะ <laughs> เขาบอกว่ากินขนมถ้วยต้องแบ่งเป็นอย่างนี้ แบ่งเป็นสี่นะคะ แล้วเราก็กิน
มีแอมผมไปซื้อของมาแป๊บเดียวมีแอมกินอะไรเนี่ยไม่เรียกไง
ก็เห็นว่าเดินชิวอยู่ ก็เลยแอบมากิน
ไม่เราไปเดินดูของมานิดเดียว
อืมน้องริวเห็นไอ้นี่ไหมรู้จักปะ
เห็น กะทิ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าขนมถ้วยนี่นี่นี่อืม
อ๋อ อ่าแล้วตักให้ดูแล้วก็กินเอง
<laughs>
มีแอมนี่เป็นคนสุดยอดจริงๆตักให้ดูเรียกให้ดูบอกชื่อให้ดูกินให้ดูด้วย
แหม อ่าให้ชิมด้วยก็ได้อ่ะอ่ะ
มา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 
อืม
อือหือมีแอมไม่บอกด้วยว่าร้อน
อุ่นอุ่น
อือหือถ้วยร้อนมาเชียวแปลว่าเขาทำสดๆให้เรา
ใช้คำว่าอุ่นอุ่น เขาบอกว่าให้ตัดสี่ชิ้นแต่เมื่อกี้มีแอมลองแล้วแหละว่าสี่ชิ้นอ่ะมันเล็กไปสำหรับพวกเรา เราก็จะแบบนี่
อืม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินไปแล้วไม่บอกด้วย หวาน
อร่อยเนาะ
รู้สึกว่ากะทิหวาน
คือเขาไม่ได้แบบหวานมากอะตัวเองแบบกลมกล่อมกลมกล่อมคือกำลังนัวเลยแหละชอบตรงที่เขาแบบว่าทำแล้วเราได้กินเลยอะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมนี่เขาให้มาเป็นถาดแบบนี้เลยนะตัวเองนี่เป็นถาดแบบนี้เลยแล้วก็มีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยเซตนี้สามสิบบาทใช่ราคาน่ารักมากนี่แวะมาชิมกันได้นะคะเขาชื่อว่าร้านลุงส่งนะคะ สามารถที่จะแบบเออโทรมาจองก่อนได้ เพราะว่าจะบอกว่าร้านเนี้ยแอมมาบ่อยมาก แล้วก็เวลาถ้าเรามาสายอะเราอดกินนะเขาไม่ได้อยู่รอเราเย็นๆนะจ๊ะถ้าใครอยากจะกินนะโทรจองก่อนได้นะเพราะว่าอร่อยมากนี่ ไปแล้วเดี๋ยวเราเปิดลิ้นด้วยอาหารหวานแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะว่าร้านต่อไปจะเป็นอะไรไปเลย นี่แล้วก็มาร้านนี้เลยเขาเรียกว่าขนม
ไม่รู้ <laughs> นี่ก็ไม่รู้
<laughs> ขนมกล้วยนาบค่ะนี่มันจะคล้ายๆบ้าบิ่นนะแต่ว่ามันคือกล้วยกล้วยเลยนี่นี่นี่อ่ะ
อ๋อ ชิมหน่อย
เออเราเป็นคนไทยเราต้องชิมขนมแบบนี้
โอ้กลิ่นหอมกลิ่นเหมือนกล้วยเลย
อืมกินเหมือนกล้วยเลยแหละ อืม
อืม
เฮ้ยหนึบๆนะแล้วก็ไม่หวานด้วย
ใช่แต่ยังมีกลิ่นกล้วยอยู่ยังมีกลิ่นกล้วย
อืม ใช่ใช่มีความเป็นกล้วยเลยอะแล้วก็ตอนแรกกลัวว่าเขาจะผสมแป้งแบบเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็ไม่นะ
ปนๆมาอยู่ อืม
ก็คือกล้วยเลยอะ
ได้เนื้อกล้วยอยู่
อืมแล้วรู้มาว่ากล่องเท่าไหร่
อืม เท่าไหร่นี้
ยี่สิบบาทกล่องน่ารักมากราคาน่ารักด้วยยี่สิบบาทกล้วยหน้าผากินยากนะตัวเองจะบอกว่าไปมาหลายตลาดไม่เคยเจอเหมือนกันต้องลองต้องลองเพราะว่าส่วนมากเราจะเจอเป็นออกแนวนึ่งใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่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 
อืมแต่อันเนี้ยเขาเป็นแบบหน้ากระทะเป็นย่างแบบมันจะหอมกว่ากลิ่นมันจะแบบหอมเลยอ่ะอย่าลืมมาชิมกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงร้านอะไรนะอาถั่วกระจกของป้อมนะคะป้อมถั่วกระจกอ่าพี่ป้อมเขาบอกว่าเนี่ยอ่าเป็นสูตรใหม่ที่เขาคิดขึ้นมาเองเลยสำหรับคนที่แบบเป็นเบาหวานก็ทานได้นะเพราะว่ามันใช้แบะแซอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบะแซที่จากโครงการช่างหัวมันนี่เราก็เลยแอบไปชิมกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่าแล้วแบบก็เหมือนเขาบอกว่าคนเป็นเบาหวานก็กินได้เราก็กลัวว่าจะจืดอ่ะแต่เราก็ลอง
ถั่วกระจกร้าน ใช่ คนเป็นเบาหวาน อือฮึ อ่า แต่แล้วลองไปแล้ว อ่ะ
ลองไปหลายคำแล้วจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> อร่อยอยากจะบอกว่าความมันของถั่วแล้วก็แบบแจที่ไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานเลี่ยนเลยก็คือแบบกินได้เรื่อยๆเหมือน snack เลยแต่ว่า
ของทอดเนาะ
ข้อเสีย
คือ
ข้อเสียของร้านนี้คือหนึ่งรอบนะคะใช้เวลาทำครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีและได้แค่เจ็ดกล่องซึ่งเวลาคนมาซื้อใช่ไหมคะเขาก็จะแบบมันไม่พออ่ะก็คือต้องยืนรอแล้วก็ต้องจองไว้นะตัวเอง
สามสิบนาทีใช่ เจ็ดกล่อง อืม
ก็คือถ้าใครมาเนี่ยสามารถที่แบบมาสั่งที่เขาไว้แล้วก็ไปเดินเที่ยวเดินชิมที่ที่ช็อปอื่นก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับมารับได้นะคะเพราะว่าใช้เวลาทำละเอียดละออมากรอบหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้แค่เจ็ดกล่องแล้วก็ของเขาเนี่ยจะมีเป็นแบบถั่วลิสงแล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะคะถ้าเป็นถั่วลิสงเนี่ยก็คือกล่องนี้เลยใหญ่ๆนี้เลยห้าสิบบาทห้าสิบบาทฟังไม่ผิดค่ะห้าสิบบาทแล้วก็อร่อยมากอยากแนะนำเลยว่าถ้าใครมาที่ตลาดโก้งโค้งนี้นะคะต้องมาลองต้องมาซื้อกลับไปกินเลยถ้าไม่มานะถ้ามาแล้วไม่ซื้อนะบอกเลยว่าเสียใจแน่นอนแบบอร่อยจริงๆตัวเองต้องลองนะอย่าลืมนะจ๊ะถั่วกระจกจ้าแล้วก็ร้านนี้เลยขนมต้มดูดิเขาแต่งเขาแต่งจานอ่ะน่ารักมากเลยนะเป็นแบบเป็นมะพร้าวแล้วก็เป็นใบตองนี่ใส่แบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋เคยกินไหมคะ
ไม่เคย
อันนี้คืออะไร
ขนมต้ม
ขนมต้มนี่น้องริวบอกว่าไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลยขนมนี้อะ
นั่นนะ ใช่
เราต้องลอง
เอาอันไหนซ้ายขวา
ทำไมมีควันขึ้นอ่ะ
โอ้ เพราะว่าเพิ่งทำเมื่อกี้
ใช่ที่เนี้ยข้อดีคือเขาทำสดๆนะแล้วก็ราคาเขาแบบน่ารักเนาะ
อืม ใช่สดสดแล้วก็ร้อนร้อน
เอ่อยี่สิบบาทถ้าอยู่ที่นู่นกินอะไรได้ไหม
ยี่สิบบาทที่นู่นลูกอม
ลูกอมได้ลูกอมแต่อยู่เมืองไทยนะคะนี่ได้กินของแบบนี้เลยอ่ะเราต้องชิมอ่ะ
อืม ให้มี่แอมชิมก่อน
ชน
อ๋อ
ชิมพร้อมกันเลย
อื ม
หนึ่งสองสาม
เราปล่อยมี่แอมไปก่อน
อืม ไม่หรอไม่หรอ
อ๋อ อืม อืมอืมอืมข้างในร้อนมากอืมอืม
อืม
อืม
เขาจะแบบว่าเหมือนมะพร้าวแล้วก็ไอตัวที่เป็นไส้ขนมต้มอ่ะมันไปกันได้เลยนะ
อ่าใช่ใช่
อืมมันตัดกันอ่ะมันทำให้แบบกลมกล่อมไปเลยเนาะ
เราได้เข้าไปอาจจะยังไม่หวานมากเท่าไหร่แต่พอ
กินไปก็เริ่มมีความหวานตามมา
กินกินไส้ข้างในพอพอมีไส้ออกมาเนี่ยรสหวานมันจะตามมา
อืมแล้วก็ดูเขาให้เยอะนะหนึ่งสองสามเมื่อกี้เราอย่างห้าลูกยี่สิบบาทก็คือแค่แพ็กเกจของเขาอะน่ารักไหมเนาะมีความ
อืม สี่ห้าใช่ ใช่
create ไหมวัยรุ่นเออ
เป็นกะลาเอ้ยไม่ใช่กะลาเขาเรียกว่า
ใช่
มะพร้าว
ใช่เขาเอาก็คือเขาเอาเนื้อออกมาให้เรากินแล้วแหละแล้วเขาก็เอาตัวเนี้ย
อืม เนื้อออกแล้วก็เอาเอาตัวลูกมาด้วย
มาเขาเรียกอะไรนะมาเป็นถ้วยให้เราเออน่ารักอ่ะความคิดเขาน่ารักมากเลยนี่ชอบไหมชอบไหม
เป็นถ้วย อืม ใช่ใช่ ชอบ
ผ่านไหม
อ่าแปดเต็มสิบสำหรับการลองครั้งแรก
นี่แปดเต็มสิบใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยกินเลยน้องริวไม่เคยกินขนมนี้เลย
ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยสายขนมหวานขนาดนั้นเท่าไหร่
อืมได้แต่เราต้องต้องลองทุกอย่างอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตลาดเอ้ยเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
อืม
และเป็นอีกหนึ่งขนมที่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักเหมือนเดิม
ไม่รู้จัก เห็นไหมเด็กรุ่นนี้ไม่ค่อยรู้จักขนมไทยเนาะนี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าขนมกีบลำดวน
อ่าฮะ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอ่าสีมันก็จะเป็นสีแบบครีมครีมทั้งนั้นเลยแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปพ่อค้าแม่ค้าก็เวลาเขาทำอาหารอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเข้าใจคนกินว่าอยู่ในยุคไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลย
อ่า อ่าต้องมีจุดขาย
ใช่มีจุดขายมีอะไรนะเขาเรียก
อ่า มีลายเซ็นของตัวเอง
อ่ามีลายเซ็นเสร็จแล้วเขาก็เลยใส่สีให้เราดูแบบว่าเข้ากับวัยรุ่นนี่ต้องให้วัยรุ่นชิม
ชึบ กลิ่นเหมือนขนมเทียนปะไม่ไม่รู้ชื่อ
เขาเรียกว่ากลิ่นอะไรนะกลิ่นควันเทียนอบ
อ๋อ
มันจะเป็นเทียนอบหอมอะไรเงี้ยเป็นเทียนหอมเขาก็จะอบมันจะมีกลิ่นหอมๆในขนม
อืม
นี่นี่อยากให้ดูสีสันเขานะน่ารักมากนี่เห็นไหมคือสีเขา
อืม
create มากไหนเมื่อกี้ชิมแล้วจ้ะ
อือฮึ
นี่คือว่า อืมอร่อยดีอะนมๆอืมหอมด้วยเขาเรียกว่าขนมจีบลำดวนจำไว้นะคะ
อืม อือฮึ จำจะจำไว้ถ้าไม่ลืม
จะจำไว้ถ้าไม่ลืม โอเคปะงั้นเราไปต่อกันเลยจ้า
อืม
และเราก็มาถึงร้านไอ้จุกค่ะ เป็นร้านของไทยแบบไทยโบราณเลยอันนี้ก็คือเป็นร้านเขาเรียกว่าเป็นขนมมงคลอ่ะริวรู้จักไหม
อ่าฮะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองม้วน
ไม่ใช่
ทองคำเปลว
<laughs> ไม่ใช่ เห็นเขามีทองใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่อะเดี๋ยวมีจะบอกนะ อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าขนมขนมอะไรนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ใช่ไหม
ไม่มีทองสักคำเลย
อ่า อันนี้เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าทองเอกนี่นี่นี่
<laughs> อ่าฮะ ฮะมีทองละอันหนึ่ง
อ่า เห็นไหมเขาจะมีแปะทองนิดนึง
อ่าฮะ
เป็นขนมมงคลถ้าริวอ่ะแบบว่าอยากมีขนมเนี้ยอยู่ในบ้านเยอะๆเลยอ่ะต้องทำไงรู้ป่ะแต่งงาน
ซื้อ อ๋อ ซื้อไม่ได้เหรอ
<laughs> ต้องซื้อว่างานแต่งอ่ะเอาไหมแต่ว่าจริงๆเราก็ถ้าเราชอบเราก็ซื้อมาชิมได้แล้วก็บางคนเนี่ยอย่างนี้อ่ะจะชอบซื้อไปถวายพระไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นขนมโบราณแล้วก็สวยส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอ่าจ่ามงกุฎ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าคุณชื่อคุณชื่อใช่
อ่ารู้จักไหมอ่าพอพอนึกออกไหมนี่อยากจะบอกว่าสวยนะตัวเองไม่ได้ทำง่ายนะแต่ละอันอ่ะก็คือต้องแบบประดิษฐ์ประดอยมีความประดิษฐ์ประดอยนิดนึงนี่ทีนี้เรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเข้าทางวัยรุ่นมั่งไหมอ่ะวัยรุ่นอยากชิมอันไหน
คิดอยู่วัยรุ่นกินนี่แหละเพราะมีชื่อว่าทองอันเดียว
คิดดูคิดดู อ๋อทองเอกใช่ไหมอ่านี่แต่อันนี้เป็นจ่ามงกุฎมีจ่ามงกุฎนะคะ
ใช่ใช่
เขาจะมีความหนึบหนึบไหม
ใช่แล้วก็
ของเรามีความหนึบปะ
มีความหนึบมีความหอมที่ตีตลอด
อืมแต่ของนี้คือมันจะมีถั่วเอ้ยไม่ใช่ถั่วเขาเรียกอะไรนะเมล็ดแตงโมเม็ดแตงโมนะไม่ใช่เม็ดฟักทองนะเม็ดแตงโมอ่ะลองลองต้องลองอ่ะ
อืม อือฮึ อ่ะมา
มาแล้วต้องลอง
อืม
อืม
อืมอืมไม่ไม่ฝืนกับ texture ทั้งหมดมาก
เพราะว่ามันมีมีแป้งพายกับมีเมล็ดแตงโมมาคั่นไง
อืม อือฮึใช่ใช่
ทำให้เราแบบว่าไม่ได้หนึบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่าลืมมาหาทานกันนะคะขนมไทยนี่ร้านชื่อร้านอะไรนะลืมร้าน
อือฮึ งั้นไอจุก
ไอ้ ไอ้จุก
ไอไอไอจุก
ไอ้ไอ้ไอ้จุกอะค่ะที่เขาขายแล้วก็ราคาน่ารักนะตัวเองอันนี้อันนี้ก็คือกล่องรวมชุดเลยหนึ่งร้อยบาทนี่อันนี้เป็นแบบรวมนะคะหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อแบบแยกก็มีนะคะของเล็กๆสามสิบบาทน่ารักน่ารักนี่ราคาเขาน่ารักมากเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์นี่กล่องนี้สามสิบบาทสามกล่องอ๋อสามสิบบาทกล่องเล็กสามสิบบาท
อืม อ่า
สามสิบบาทราคาน่ารักอย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่เขากันนะคะค่ะเราไปต่อกันดีกว่า อ่าน้องริวหิวแล้วใช่ไหมนี่อันนี้คือของโปรดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่หมูสเต๊ะ
นี่อันนี้นะคะเป็นหมูสะเต๊ะของร้านฉัตรรัตน์ค่ะอ่าเป็นนี่ของคุณป้านะคะนี่คุณป้าน่ารักมากเพราะว่าหมูสะเต๊ะเจ้าเนี้ยจะบอกว่าถ้ามาสายคือ
ใช่ หมด
หมด <laughs> หมดตลอดไม่เข้าใจเลยทั้งๆที่บ้านเราอยู่รังสิตแล้วเราขับรถมาไม่เข้าใจว่าคนที่เขาซื้ออ่ะทำไมเขามาก่อนเรา <laughs> เราไม่เคยมาทันเลยอ่ะคือแบบน้อยมากที่จะมาทันอ่ะแต่วันนี้เรามาทันเพราะว่าตั้งใจมาแต่เช้าเลยนี่เพื่อ
กินหมูสเต๊ะ
หมูสเต๊ะนี่อ่ะอ่ะพี่ดือต้องชิมก่อนชิมก่อนคุณป้าบอกว่าหมูนี้เป็นหมูอะไรนะคะ
หมูสเต๊ะ ได้
หมูหมักค่ะไม่ใช่หมู
หมูหมัก
อืม
สดแล้วย่างเลยไม่ใช่ต้องหมักไว้นะคะให้ให้ให้เครื่องของเขาเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อ
อืม อืมเราหมักนานไหมคะ
ประมาณสี่ถึงห้าวัน
ฮะ
เราต้องทำก่อนนะเนี่ยวันนี้มาขายพี่จะต้องพี่จะต้องละลายก่อนแล้วก็เอามาปิ้งขาย
นาน นานมาก
สี่ถึงห้าวันนะคะ
ห้าวัน
ไม่ใช่สี่ห้าชั่วโมงนะคะหมักสี่ถึงห้าวันกว่าเราจะได้กินกว่ามันจะมาเป็นหมูสะเต๊ะให้เราเนี่ย
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยสี่ถึงห้าชั่วโมงค่ะเคี่ยว
และน้ำสะเต๊ะอะค่ะ น้ำจิ้มก็สี่ถึงห้าชั่วโมง
อืม
ใช้เวลาทำที่ยาวนานมาก อันนี้ขายทุกวันไหมคะ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ที่ที่ตลาดโก้งโค้งค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือขายที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะใช่
ที่นี่นะคะ ตลาดที่นี่เขาจะเปิดวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สามารถที่จะมาชิมได้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าอยากกินหมูสะเต๊ะเจ้านี้นะคะ แอม แอมมาหลายปีแล้วนะ อยากจะบอกว่าถ้าเรามาสายๆอ่ะ คือประมาณสักแบบ สักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยไม่ทันแล้วนะ คือหมด ส่วนมากคือจะไม่ทัน แล้วคุณป้ารับออกงานด้วยนะคะ นี่ถ้าติดต่อรับออกงานนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ หนึ่ง หก ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าแอมอะกินมาหลายปีแล้ว แล้วก็รสชาติแบบดั้งเดิมคงเดิมไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมน้องริวเออเนี่ยเห็นปะ ไม่เคยรอ ไม่เคยรอมีเลยนี่นี่เดี๋ยวมีชิมบ้างไหนชิมซิว่าแบบวันนี้เรามาทันแล้วเราต้องโดนต้องโดนเพราะถ้าไปที่โต๊ะคือไม่ทันเด็กๆเหมือนกันหมด
<laughs>
อืมแล้วก็น้ำจิ้มอาจารย์ของเขานะคืออร่อย
โอ้มีความเผ็ด
เราใช้เตาถ่านปิ้งด้วยนะคะ
อืม
ใช้เตาถ่านปิ้งด้วย
อืม
คุณป้าบอกว่ามีความพิถีพิถันในการทำนะ
กลิ่นมันจะหอม
ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึง
หมดตลอดเวลามา
คนชอบกินตลอดแล้วก็เรามาก็ไม่ค่อยทันตอนนี้ทันแล้วได้กินอืม
แล้วเราก็จะเนียน
อืม อืมแนะนำเลยค่ะ ถ้ามาที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ อย่าลืมแวะมาชิมนะคะ หมูสะเต๊ะร้านฉัตรรัตน์ค่ะ มาได้เลยมีเจ้าเดียวอร่อยแน่นอน เพราะว่าเจ้าอื่นไม่กล้ามาแบบปะทะกับคุณป้าแน่นอน รับรองว่าแซ่บจัดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โต๊ะนะว่าที่เนี่ยมีของให้เรากินเล่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แล้วเราก็ไปได้ไปสั่งอาหารมาเต็มเลยนี
ใช่ใช่ใช่เยอะมาก่เยอะมาก
ทุกอย่างคือแบบเป็นของที่น่ากินทุกอย่างอยากจะนำเสนอก่อนอันแรกคือผัดไทยเลยนี่ให้น้องริวชิม
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นผัดไทยไม่ใส่กุ้งเพราะเรากินกุ้งไม่ได้นี่ผัดไทย
แล้วเดี๋ยวมีแอมนะก็จะกินขาหมู แต่ว่าเราต้องถามก่อนว่าผัดไทยอร่อยไหม
อืม อร่อยแต่ว่า <coughs> รู้ไหมผมลืมอะไร
ลืมเลย
ลืมคลุก
ลืม สงสัยจะหิวแหละก็เพราะว่าเวลาได้แล้วเวลาได้แล้วนี่อื
ใช่นี่คลุก
มคลุกเลยคลุกเลยนี่ที่เขามีแบบว่าเป็นถั่วแล้วก็
เป็นพริกแย่ใช่
พริกแห้งพริกพริกขั่ว
พริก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 ป่นเออ
เอ๊ะพริกเขาเรียกพริกป่นใช่ไหม
นี่ไงพริกหลุดออกจากจานไปแล้ว
อ่ะ แม่เคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกก่อน
ชึบชึบแล้วก็ปิดท้ายด้วยชึบมะนาวฝานแหละ
มะนาวเขาเรียกมะนาวซี่
เออมะนาวสิ
มะนาวซี่มะนาวซี่
มะนาวฝานโอ้ คนที่ไหนเนี่ยพูดมะนาวฝาน
แถวแถวนี้แหละคนแถวแถวนี้แหละนี่
เนี่ยวางไว้นี่
น่ากินเนาะ
ใช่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 
อืมอะไร
อืมดีกว่าเมื่อกี้เยอะ
ดีกว่าเมื่อกี้อ๋อดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้คลุกใช่เอ๊ะทำไมรสชาติมันเหมือนจะไม่ถึงใช่ป่ะ
ดีกว่าตอนที่ยังไม่คลุกใช่ใช่ อืมแล้วเมื่อกี้ส่งมาเหมือนเดิมเอาซะงงเลย
อ๋อ ของน้องริวเป็นผัดไทยของมีก็จะเป็น
<laughs> ขาหมู
ขาหมู
อ่า
นี่ จะบอกว่า
ได้ข่าวว่ามีกินเผ็ดได้ <laughs> ได้ข่าวว่ามีกินเผ็ดได้ขาหมูอ่ะมีเขากินคู่กับสิ่งนี้นี่นี่นี่ให้ให้กล้องสองดูเลย
อืมเนี่ยเหรอ
อืมใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่มีบอกมีกินได้มีกินเผ็ดสบาย
ไม่ได้ยากไม่ได้ยากอ่ะมีกินให้มีกินให้นี่
อืม อันน่า
นี่อยากจะบอกว่า นี่ดูขาหมูจานใหญ่ไหม
จานใหญ่
ให้ทายว่าเท่าไหร่
เก้าสิบบาท
ผิด
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ฮันนะ
ใช
ถูกกว่าในกรุง่เทพเยอะ
อยากจะบอกว่าคืออารมณ์คือแบบว่าห้าสิบบาทจะให้เยอะไปไหนนี่ตัวเองคือแบบเยอะมากอ่ะแล้วก็แบบมีหมูแล้วก็มีไข่ด้วยนะใส่ไข่ด้วยตอนไปซื้ออ่ะแม่ค้าเขาไม่รู้นะว่าเราจะเอามารีวิว
อืม อืม
บอกเลยไม่ใช่แบบว่าวิเห็นว่าเราจะรีวิวแล้วก็เลยให้เยอะขนาดนี้ไม่ใช่นะจ๊ะนี่คือราคาที่ทุกคนได้เลยแบบนี้เลยนี่
ใช่ใช่
นี่แล้วเราก็จะชิมว่าเอ๊ะเขาให้เยอะแล้วอร่อยไหมของสำคัญเลยคือแบบว่าผ่านไหมสำหรับเราเนี่ยสำหรับเราผ่านไหมนี่เราต้องจัดเลยอืมพริกเน้นๆอืม
อือฮึ
อืม
มีแอมกินเผ็ดได้งับเข้าไปพริกขี้หนูหนึ่งคำ
อืมอืม
อร่อย
ตัดเลี่ยนพอดีเลย
อ๋อ
อืมถ้าเดี๋ยวเราลืมหยิบกระเทียมมาด้วยแหละไม่เป็นไร
<laughs> มีผักดองอยู่ไม่เป็นไรกินได้
อืมต้องเบิ้ลต้องเบิ้ลอันนี้บอกเลยว่าต้องเบิ้ลคือรสชาติเขาแบบกลมกล่อมแล้วก็แบบอร่อยเลยอ่ะ
อือฮึ
หวานเค็มกำลังดีแบบได้เลยนี่อันนี้ใส่ผักดองที่เขาใช้ใจผักกาดนะไม่ได้แบบว่าปลายผักหรืออะไรเลยนะ
อืมแล้วใจผักกาดนี่มันต่างกับผักกาดทั่วไปยังไงมี
มันจะเป็นผักกาดที่อยู่ด้านใน
อ่าโอเค
อ่อนๆเลยอ่ะเหมือนที่เรากินผักกาดกระป๋องที่เป็นแบบใจผักกาดไม่มีผักใบเขียวๆแบบว่าเหนียวเหนียวให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยเขียวๆอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มีนี่ใจผักกาดเลย
อ่าฮะอ่าฮะ เคี้ยวๆเลยนะ เคี้ยวๆเลยอะ <laughs> อาจัดไปหนึ่งคำ
อืม
อร่อย
อย่ามาแย่งเขากินนะ
อ้าวตรงนี้แย่งไม่ได้ต้อง
น้องริวเขาลีนอยู่ลีนอยู่ช่วงนี้แต่มีแอมไม่เป็นไรไม่ใช่สายลีนอีกอย่างหนึ่งอยากจะนำเสนอหมูสะเต๊ะเนี่ยเราชิมไปให้ดูแล้วทีนี้น้องริวกินหอยทอดไหม
อือฮึ ได้
อืมน้องริวกินหอยทอดไปนะเดี๋ยวมีแอมจะกินเย็นตาโฟ
สับด้วยความไวแสง
ชามนี้เท่าไหร่เอ่ยชามนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหรเอ่ยเท่าไหรเอ่ย
ชามนี้เท่าไหร่จ๊ะทีมงาน
เท่าไหร่เท่าไหร่
หกสิบบาทเป็นรวมทะเล
แต่รวมทะเลหกสิบ
หกสิบบาททะเลนะหกสิบบาท
แต่เป็นคนสั่งเองด้วยแต่ว่าก็จำราคาไม่ได้
เออราคา ราคาที่นี่เขาน่ารักเนาะคือเขาแบบราคาแบบไม่ได้แบบจริงจังจนเราแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม หอยเขาสด
อืม
หอยแมลงภู่เขาสด
แล้วแป้งเขากรอบไหม
ก็นี่นี่ขนาดแบบว่าไปซื้อแล้วเอามา
กรอบเหรอ ขอขอซิมนิดนึงได้ไหมขอซิมขอซิมด้วยได้ไหมอ่ะให้ขาหมูสองคำแลกกับหอยทอดคำหนึ่ง
งั้นแบ่งกับขาหมูปะล่ะ อ้าวได้ เอาได้ไม่มีปัญหา
เราจะรักกันเนาะ
อืม
ใช่ไหมเรารักกันเนาะ เราอยากเราอยากชิมแป้งเฉยๆนี่เราอยากรู้ว่าแป้งเขาอ่ะจะเป็นยังไงนี่นี่ดูท่าทางจะกรอบนี่
อ๋อ
อืม
กรอบใช่ไหมขนาดแบบว่าไปซื้อแล้วมาวางอืม
นี่เราวางประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ยังกรอบแบบเหมือนเพิ่งทำใช่
มันมีความกรอบเลย อืมต้องโดนต้องโดนอย่าลืมมากินนะข้อดีของร้านที่เนี่ยสมมติแอมบอกว่าร้านนี้อร่อยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาขายไม่ซ้ำกันคือแม่ค้าไม่ตีกันไม่แย่งกันเขาจะขายแบบว่าคนที่ขายหอยทอดไปแล้วฉันก็ไม่ขายนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ยถ้าอยากกินหอยทอดก็เดินหาร้านหอยทอดที่เจอแค่นั้นเองไม่ต้องรู้ว่าร้านไหนก็ได้เพราะว่าหอยทอดมีร้านเดียวอร่อยเลยหมูสะเต๊ะก็มีร้านเดียวอร่อยเลยอ่าเสร็จแล้วพี่แอมจะกินนี้เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟทะเลไม่ใส่กุ้ง
อยากจะบอกว่าเครื่องจะเยอะไปไหนนี่นี่ให้ดูหอยไม่ใช่หอยแมงภู่แบบว่าเบาๆนะนี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
เขาเรียกว่าหอยแมงภู่
ชามนี้เท่าไหร่คะทีมงานชามนี้หกสิบบาทเห็นว่าราคาที่นี่คือน่ารักแล้วก็มีลูกชิ้นกุ้งให้เรานี่นี่ลูกชิ้นกุ้งด้วยแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อลูกชิ้นปลาแต่เขาเป็นแบบทอดนะแบบเหมือนลูกชิ้นปลาเยาวราชอ่ะนี่นี่นี่ลูกชิ้นปลาโอ้เขาให้มาสองลูกทุกอย่างเขาให้คู่หมดเพราะว่าเขาอาจจะดูแล้วว่ากลัวคนไม่อิ่มนี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะปลาหมึกแต่เป็นปลาหมึกที่มีไข่ด้วยนี่ไม่ต้องไปถึงทะเลนะจ๊ะเธอเธอสามารถหากินได้ที่นี่เลยตลาดโก้งโค้งเย็นตาโฟเขาชื่อร้านเตี๋ยวไข่เทยเออเตี๋ยวไข่เทยเป็นแม่ค้าสายแบบว่าน่ารักแหละแต่จะบอกว่า
ลูกชิ้นปลา อืม
เอากำไรจากไหนนี่ให้ดูปลาหมึกเขาจะใหญ่ไปไหนอะแล้วก็ไข่นะให้มาเต็มเต็มครึ่งลูก
เต็มเต็ม
เต็มเต็มครึ่งลูกคือครึ่งลูกอะแบบว่า
ครึ่งรูปแบบครึ่งรูปจริงๆ
เออครึ่งลูกอะเต็มเต็มอะดูดินี่
อืม ตอนที่มีแอม
อืม
อืม
น้ำซุปเขาเหมือนแบบว่าต้มจืดที่อร่อยอร่อยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะต้มจืดที่มันกลมกล่อมแล้วอ่ะแล้วมันไม่ต้องปรุงอ่ะ
อ๋อ ต้มจืดใส่ผงชูรส <laughs>
ไม่ใช่ เป็นน้ำแบบว่าจริงๆถ้าสมมติว่าเด็กกินอ่ะก็คือกินได้เลยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะชอบเผ็ดชอบอะไรก็ก็ปรุงเอาแต่ถ้าแบบคนที่สายคลีนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ชอบปรุงอ่ะได้กินได้เลยไม่ได้จืดแบบไม่ได้เป็นน้ำแบบน้ำซุปเบาๆจืดๆอ่ะอันนี้คือแบบน้ำซุปที่มันกลมกล่อมแล้วนี่แล้วก็เส้นเขาก็ได้เลยแหละเดี๋ยวขอแบบขออันนี้ได้ไหมเขาบอกว่ามีแอมจานหนึ่งอะอย่ากินเยอะให้กินแค่คำหรือสองคำเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกกินก็คือนี่
อืม ไข่มึก
ไข่หมึก สีชมพูใช่
อย่างเมื่อกี้ที่มีแอมบอกว่าหนึ่งจานกินคำถึงสองคำเท่านั้นแต่มาดูจานนี้
อืม ตัดไปแล้วครึ่งจาน
<laughs>
แล้วก็ไก่เย็นตาโฟนะตัวเองที่ขาดไม่ได้เลยคือลูกชิ้นกุ้งนี่ลูกชิ้นกุ้ง เขาบอกว่ากินเย็นตาโฟนะถ้าลูกชิ้นอร่อยอย่างคือผ่านลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งอะไรของเขาเนี้ย
อือฮึลูกชิ้นกุ้ง
อืม เอออร่อยอ่ะ
ยำยำ อือฮึ
แย่แล้ว
แย่แล้วคือ
ถ้าอยากกินต้องมาอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะชิมกันสองอย่างสองอย่างนี่ซุปเปอร์ตีนไก่กับมัตตบะใช่ปะอืมพี่พี่ให้เลือกชิมอันไหน
อืม ใช่ ซุปเปอร์แล้วกัน
อ่าซุปเปอร์งั้นแอมจะชิมมัตตบะให้
ได้ชึบ
แต่เขาอยากชิมด้วยอ่ะแย่งกัน
อืม ได้
อ่าชิมด้วยกันชิมด้วยกันนี่
ใช่ใช่ไม่มีปัญหา
ซุปเปอร์นี้เขาจะมีกระดูกหมูอ่อนด้วยแล้วก็
อือฮึ
แล้วก็ตีนไก่
อือฮึ
อืม
โอ้
อืม
กลิ่นมะนาวกลิ่นทุกอย่าง
อืม มะนาวมาพริกมาน้ำปลามามาทุกอย่างเลยอ่ะโอ้ยแล้วดูดิดูตีนไก่เขาดิแล้วก็มีมีนี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรนะกระดูกหมูกระดูกอ่อน
ใช่ ใช่ใช่ นี่นี่นี่ ดูนี่ กระดูกหมู หมูเขาอ่ะเปื่อยแบบเปื่อยเลยใช่เขาตุ๋นได้จริงจังมาก
เออแต่ไม่แอมกินหมูได้ก็ชิมจะใหญ่ไปไหนอ่ะใหญ่ตลอดอ่ะที่เนี่ย
ใช่ใช่ที่นี่ใหญ่ใหญ่ทุกอย่าง
แล้วก็ราคาราคานี้หกสิบบาทนะตัวเองได้ได้เป็นแบบว่าเอ่อซุปเปอร์ตีนไก่แล้วก็กระดูกหมูใส่รวมก็ได้หรือใครอยากกินอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยราคาน่ารักน่ารักหกสิบบาทแล้วดูถ้วยเขาดิกินได้สามคนสี่คนได้เลยนี่ถ้วยใหญ่มากอืมอืม
อร่อย
อร่อย
ใช่ไหมหมูเปื่อย
เปื่อยเลยอ่ะแล้วเราก็มาจบที่ตัวนี้มัตตบะ
มะตะบะ
มัตตบะอันนี้เลยมัตตบะเราต้องกินคู่กับอาจะเขาเรียกว่าอาจะจริงๆน้ำจิ้มอาจะนี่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 อยากจะบอกว่าตากล้องซูมเห็นไส้ไหมคือไส้เต็มมาก ไส้เต็มมาก อืมอืม
เป็นไง
เปรี้ยวหวานหอมละมุน
ไม่เชื่อ
อืมต้องลอง
มัตตบะนี่ไม่เคยกิน
ไม่เคยหรอ
ใช่
ปกติกินเดี๋ยวเราตีชาใส่นมใช่ไหม
ปกติกินแต่โรตีกับมัสมั่น
อืมอ่ะต้องลองอาหารอีกอย่างหนึ่งเครื่องเทศมาแบบ
อืม
อืม
ก็จะจะมีกลิ่นของของเขาอ่ะ
ใช่เป็นเครื่องเทศ
ไม่ไม่มันไม่ได้แย่ใช่มันเป็นกลิ่นเขา
ใช่หอมอร่อย
อืม
อ่ะแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตทานต่อให้หมดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงเดี๋ยวเราขอให้ทีมงานทานข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะคะพักสักครู่ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะน้องริววันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับผมมีของกินหลายอย่างและของที่น่าซื้อเยอะมากเลยครับผม
เออ ใช่โดนไปเยอะไหมโดนไปเยอะไหม
โดนเยอะอยู่
เยอะเลยนะคะตลาดแบบนี้นะคะสามารถเที่ยวได้ทั้งวัยมีแอมแล้วก็วัยรุ่นอย่างน้องริวนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะวันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันนะคะเป็นไทยช่วย
<laughs> ใช่ครับ ช่วยไทยครับผม
ใช่จะได้เศรษฐกิจบ้านเราจะได้ดีๆนะคะแล้วก็ถ้าใครมีตลาดที่อยากแนะนำนะคะให้มีแอมกับน้องริวนะคะไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเลยค่ะเราจะไปให้ทุกที่เลยแล้วอย่าลืมนะคะติดตามเพจของเราด้วยนี่นะคะแล้วก็กดกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะมีแอมกับน้องริวนะคะขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะเรามาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ